ยาหอมน้ำนะครับจบท้ายนะครับ หอมน้ำสำคัญมาก หอมน้ำนี่สำคัญมากเลยขมิ้นชันน้ำกับขมิ้นชันเม็ดสรรพคุณเหมือนกัน แต่หอมน้ำนี่สำคัญมากนะครับเพราะเป็นยาแก้ลมเป็นยาแก้ฉุกเฉิน ฉุกเฉินนะครับคุณจะเป็นลมนะครับจะเวียนหัวหน้ามืดอ่อนเพลียเหนื่อยใจสั่นกินปั๊บหายเลยออกฤทธิ์เร็วมาก นะครับแต่มันจำไว้นะหายชั่วคราวไม่ได้รักษาเท่าไหร่คำว่ายาหอมก็คือเป็นยาแก้ฉุกเฉินชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่เป็นยารักษาโรคและโดยเฉพาะคนที่ท้องเสียเนี่ยจำไว้นะกินอาหารเป็นพิษท้องปั่นป่วนจุกเสียแน่นท้องเสียเนี่ยนั่นนะครับยาหอมกินเข้าไปนะครับเดี๋ยวเดียวหายชั่วโมงสองชั่วโมงเลยเพราะท่านที่ทานอาหารแล้วผิดสำแดงนี่จะหายเลย นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อยากให้ติดรถไว้ ไปที่บ้านอยู่ที่ไหนควรมีทิ้งเอาไว้ ในรถควรมีทิ้งเอาไว้ในบ้านควรมีทิ้งเอาไว้ เวลาแค่เกิดมีอาการจะเป็นลมหรือหัวใจไม่ดีหรืออาหารเป็นพิษหรืออ่อนเพลีย นะครับ อย่างเงี้ยกินเข้าไปปุ๊บมันจะหายเป็นยาแก้ฉุกเฉินนะครับ นะครับทุกตัวก็มีสรรพคุณตามนี้นะครับ